สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ ข้าวโพดแสนอร่อยนะคะ จากหน่วยผักผลไม้ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือ กาวค่ะ กรรไกร ดินสอ หลอด กระดาษค่ะ กระดาษสีเหลือง กระดาษสีขาว แล้วก็กระดาษสีเขียว ขั้นแรกนะคะ เรามาวาดฝักข้าวโพดกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราวาดนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ หลังจากนั้นเราก็นำกระดาษสีเหลืองมาตัดเป็นเมล็ดข้าวโพดนะคะ เราจะตัดเป็นแนวยาว แต่ถ้าบ้านเด็กๆไม่มีกระดาษสีเหลือง ให้นำหลอดสีเหลืองมาตัดก็ได้นะคะ หรือกระดาษสีอื่นมาทำก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะยาวแบบนี้นะคะ ให้เรานำมา ตัดเป็น ให้มันเหลือขนาดนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเราก็นำมาม้วนค่ะ ให้เป็นเมล็ดข้าวโพดจะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เรานำกาวมาทา นี่ ค่ะ จะมีอีกแบบนะคะ ถ้าสมมุติเด็กๆไม่ม้วนกระดาษแบบนี้ ให้เด็กๆนำกระดาษมาขยำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หลอดมาตัดให้เหลือลักษณะขนาดนี้ค่ะ เพื่อจะนำมา เป็นเมล็ดข้าวโพดค่ะ หลังจากนั้นเรานำกาวมาทา ที่ฝักข้าวโพดนะคะเด็กๆ
แล้วทำไมวันนั้นเราไม่เอาข้าวเกรียบไปกินด้วย
หลังจากนั้นเราก็นำกระดาษที่เราม้วนหรือเราขยำหรือว่าหลอดมาติดบนบริเวณฝักข้าวโพดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกระดาษสีเขียวมาตัดเป็นรูปใบไม้กันนะคะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะตัดทั้งหมดสองใบนะคะ เราต้องทากาวตรงนี้ หลังจากที่เราตัดครบสองใบนะคะ เราจะนำกาวมาทาตรงบริเวณใบค่ะ หลังจากที่เราทากาวเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาติดตรงฝักข้าวโพดกันนะคะ หลังจากที่เราติดใบเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ฝักข้าวโพดของเราก็จะมีลักษณะแบบนี้ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ